เขามาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย ที่ต้องถูกบังคับขู่เข็นตลอดเวลา ขณะนี้พระเจ้าฟ้าชาย คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ และพี่น้องที่เหลืออยู่ จนกระทั่งจิตใจของพระเจ้าฟ้าชายน่ะมันจะเลื่อนลอยซะแล้ว และมองเห็นพี่น้องรวมชาติที่เป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่ถูกจับมาขังด้วย พระเจ้าฟ้าชายใจไม่ดีเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีทางที่จะดิ้นรนเพราะทุกคน ที่ถูกจับมานี้ ประดุจเสือที่ติดยัน นาปีกว่าและแม่โอตา ที่มันจะพามาข้างไว้ งาปีกว่าที่มันจะพามาข้างไว้ มันไม่ได้แม่ตาคิดปราณี ไม่อยากให้เขาตามก้าวกล่าวทางพ่อแม่ ว่าท่านจะเท่าแก่กันอย่างไร ไม่คงที่ พร้อมพี่น้องรวมชาติสถานะเต็มที่ คิดแท้ถึงพระสนี มาดีใจ ป่าจะนี้แม่ตะรง เอ้ยนาตูนัว จะมองมน ป่าชานี้นะแม่ของน้องของป้ามองมน ของความเรื่องแฝงเป็นลูกชาย ไม่รู้จะได้เจอวันไหน คิดอย่างไรนะเราโยธาป้องจะพาคงใจ จะพากาไม่กันทุกนายออกจากใครเฉลย ตองครับ เป็นเวรกรรมของเราชาติไหนก็ไม่รู้ ที่ถูกไอ้นันทวงศ์มนุษย์ใจโหดร้ายมันจับมาขังไว้แบบนี้ ถ้าเท่าแต่ผมไม่เป็นไรครับพี่น้องรวมชาติที่เป็นหนุ่มฉกรรจ์ไม่รู้ตะกี่พันคน ที่มันจะต้องนำมาทรมาน และจิตใจของมันโหดร้ายที่สุดนับตั้งแต่จับเรามานี้ไม่เคยเผยโอกาสให้เราได้ถามข่าวข่าวทางประเทศชาติบ้างเลย ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่น้องหญิง และตลอดไปถึงพี่น้องรวมชาติที่มีเหลืออยู่จะอยู่กันยังไง แน่เลยครับมันไม่เคยเผยโอกาสให้พวกเราตามข่าวข่าวเลยครับนะถูกแล้ว จิตใจของมันโหดร้ายมากครับโหดร้ายมากครับ มันคิดว่าพวกเรานะพวกอะไรนะครับ สงสัยมันเข้าใจเราพวกสัตว์ น่ากลัวอยู่นะครับ ทองครับ ผมเห็นพี่น้องรวมชาติ ที่จะต้องถูกจองจำพันธนาการโดยโซ่ตรวนคือขาและใจก็ไม่ดีเลยครับครับ เราก็ไม่น่าที่จะหมดอำนาจแน่นะครับ เราก็มีทักซี่เหมือนกันไม่น่าหมดอำนาจใช่ อืมคิดถึงพ่อแม่คิดถึงใครต่อใครภายในประเทศชาติที่มีเหลืออยู่ทอง ใจก็ไม่ดีเลยกับผมกับเมื่อไรกับใจไม่ดีเลยมาครับ คิดถึงแต่บ้านเป็นบ้าอะไรแกแต่จัดใจมันต้องไกลจากแม่นี่ ไม่อยากให้เราตามข้าวข่าวต่างบ้านทีเดียวว่าลูกเมียอยู่หรือ ผมก็คล้องใจพ่อแม่ลูกเมียเลิกขึ้นแล้วเหมือนกันแหละครับ เราอยู่กันแบบไหนแล้วแม่แกเมียกูกัน กูกับเมื่อนั้นกูไม่ตายเลย ลูกเมียอยู่คือแล้วกูจ้าตามกินจมป้าเลยนะจ๊ะ ตัวแรกกูมามันจีมันตะมูจีจุงอยู่อืม จีตะมูจีจุงแต่ได้ตามกินจมป้าแต่มันต้องแบบเองนี่เนี่ยกูก็เป็นใจมัน จำรู้ กับพอกูกับมันเอากัน เนี่ยมึงเออเออเอาไม่ใจเหลือ เดี๋ยวมัวตัวใจเดี๋ยวกูมั่งนี่ กองใจบ้านนี่ตายนะรู้กันพื้นแล้วบ้านเรา กูมาแต่ที่อาปีแล้ว กูจ้าไปลั่งกูได้ยาแล้วนะ โอ้คำได้กับยาเลย โต้ได้อย่างนั้นแต่ดูแต่กูกับยาไม่พื้นแต่ดูกูจ้าพอเต้าจำโรแม่เต้ากันนั่นอย่างนั้น หนึ่งท่านแรกก็แต่ปัญหาเรื่องมึงเลย มัวตัวตายอันนี้กูมั่งนี่ดูมันจะมีความสุข อืมไอ้เฮ้ยจำเวรกรรมกูไป ไม่รู้ว่าหน้าต้องวิ่งเปิดหลักห้ามทุ่มมาแล้วว่าพื้น กูจ้าลบๆไปกัน หน้าเพื่อนเอาไปทำต้มมาแล้วโยกู เฮ้ยทำต้มหน้า มากินดีอะทำต้มบวชบวชหน้า หนึ่งนะแรงกว่าแต่ปนั้น เราจะคิดกันยังไงนะครับตาทองตาแก้วที่พอจะได้มีหนทาง กลับไปยังประเทศชาติของเรานี่ครับ ผมกับรวยกินซื้อไหมครับจนปัญญามากันครับ ผมมันไม่เคยเพื่อโอกาสให้เราได้ตามข้าวข่าวต่างบ้านได้ติดต่อต่างบ้านเลยการนี้ประการที่สอง มันกักขังเราจะในทีเราไม่เคยปล่อยเลยอันนี้เราก็ไม่รู้นี่ไปฝือไม่รู้มีโอกาส ใช่แล้วครับหากเราได้ออกก็ต้องออกกันไปหมดหากออกแต่ผมคนเดียวผมก็ไม่ยอมออกไป หากพี่น้องรวมชาติทั้งหมดถูกจับขังไม่ได้ออกไปด้วยผมก็ไม่ยอมออกไปแน่นะครับแก้วครับพอจะมีลู่ทางยังไงบ้าง ลู่ทางไงเราจีออกไปได้ พอมีมั่งพอมีบ้างใช่ แต่ไม่ความไว้ได้พยายามสักนิดเนี่ยได้พ้นเลย ฮะ มีลู่ทางยังไงนะ ลู่ทางผมมองเห็นแล้วเราเรา แต่ว่าพาได้พยายามสักนิดเนี่ยได้พ้นเลยเออไอ้ผมพยายามยังไงเหรอครับ คือว่าไม่พยายามเลยมา แต่ไม่ความว่าให้พยายามว่า สนใจต่อตัวเขา ไม่รังเกียจต่อเขา และอยากขึ้นจนเกินไป แต่พ้นเลยครับเออ พยายามต่อเขายังไงไม่คลึ้มยังไงฮะ กับใครอะแกบอกมาสิ เออลู่ทางยังไง คือไม่ความว่าฟ้าใจมาอยู่แค่นี้ ยายถูกจับกั้งจริง แล้วไม่ความว่าใกล้ต่อใกล้จะต้องเกลียดทุกคน แต่ว่าคนที่ไม่เกลียดฟ้าใจมีอยู่คน ใครเลยครับที่ไม่เกลียดผม คนนั้นคืออินตาลูกเต้าไอ้นันทวงศ์น้องเจ้าไอ้ยงฤทธิ์ เออ แก้วรู้ได้ยังไงว่าสุมิตราไม่เกลียดผม ผมรู้ ไม่ความว่าก็ไม่เกลียดฟ้าใจเลยแต่ว่าฟ้าใจนี้ขึ้นจนเกินไป นะแต่ถ้าฟ้าใจจะแดงทำตาห่อหด หรือพยายามใจใจตาหวานต้นใจเธอและพยายามพูดจ้าว่าไม่รังเกียจเธอแล้วรับรองได้พ้น ไอ้ผมว่าอ่อนยังไงอะ ให้ผมไปกราบมันเหรอไม่จำเป็นต้องกราบ เพียงแต่จะแดงตาตั้งว่าต้นใจ ไม่รังเกียจนะ มีความปรารถนาดี หรือพูดจากับเธออันอ่อนหวานอ่อนนุ่มและได้พ้นเลย ไม่มีทางหรอกครับแก คำไว้ผมไปกราบพวกศัตรู ไปไหว้มัน ไปพูดจาหอนหอมันไม่มีทาง ตายแล้วก็แล้วไป นั่นเลยเหลืองมัน <laughs> กันโค้งวันนี้ก็เหมือนกั้งกี้ออกแค่แค่นั้น ผมทำไม่ได้หรอกแก้วทำได้ก็แก้วทำดิ ไม่จ่ายไอ้ผมมันทำได้ถูกบทบาท แต่ไม่ความมาเมื่อเตอร์ไม่สนใจในตัวผมผมทำแต่ไม่ได้ผล นี่ถ้ากว่าใจทำเองเนี่ยผมรับรองว่าได้ผลเลย ผมทำไม่ได้คำว่าผมไปกราบไปอ๋อศัตรูไม่มีทาง แล้วแก้วรู้ได้ยังไงว่าเขารักผมเขาสนใจผมผมรู้ ลองเล่นไม้เวลาไอ้นั่นตะวงเรือยงฤทธิ์เบิกตัวเราไปทำงานปลายปลายประชาติของชุมิจา ลองเล่นไม้อาการแสดงของมันที่แสดงออก ไม่ความว่าถ้าเตอร์ไม่รักเตอร์จะต้องไม่แสดงออกอย่างนี้ ผู้หญิงที่ไม่มีความรัก ไม่ความว่าเตอร์ไม่แสดงออกแต่ไม่มีผู้หญิงคนใดที่จะมาบอกว่า คุณฉันรักคุณ ตั้งตั้งที่มันรักมันก็จะต้องไม่ตาม แต่ที่แก้วเห็นนั้นก็แสดงออกยังไง ลองเล่นไม้อาการแสดงออก เวลาเราไปประมาณปลายปลายประชาติ เห็นไหม ไม่ความมาเตอร์ไม่ได้พูดกับเราจริงแต่เตอร์จะต้องพยายามส่งเสียงให้เราได้ยินบ่อยๆนี่ประโยคแรก เสียงของเตอร์ที่ต้องมาด้วยการหนึ่ง ร้องเพลงสองอ่านหนังสือจะนิเสียง นี่แสดงว่าเขาต้องการให้เราได้ยินเสียงแล้ว ประการที่สอง <coughs> เวลาเตอร์ ประการที่สอง เวลาเธอ ที่อาบน้ำตั้งตั้งที่ห้องน้ำไม่ได้อยู่ข้างพวกเราแต่เหตุจะไหนในเมื่อเติมตักเคียงเครื่องจุดอาบน้ำแล้วจะต้องเดินผ่านมาข้างเราจะลบหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อต้องการเพื่อต้องการที่จะให้เราเห็นสวดทรงอนุดามของเตือนหยดย้อยและหยาดยืมหรือเพื่อต้องการให้เราเห็น <laughs> ส่วนวาวส่วนโกงของเธอ เอาแหละที่ยันเลย ตอนเรื่องจริง การนี้ในเมื่อออกจากห้องน้ำแล้วเราเห็นไหม เวลาเธอเข้าห้องแต่งตัวหน้าต่างของเธอในห้องแต่งตัวไม่เคยปิดเลย เธอจะต้องพยายามให้เราเห็นอาการสยายผมของเธอการซีผมของเธอการตาลิปสติกการเต็มแผลเต็มผ้า การเกี้ยงคิ้วการพูดก้นตาการแหวกหู ทุกการิยาบถเลยเธอจะต้องพยายามให้เราเห็น นี่ถ้าไม่เธอไม่สนใจเธอจะทำเห็นนี่ บทเลยเธอจะต้องพยายามให้เราเห็น นี่ถ้าไม่เธอไม่สนใจเธอจะทำเห็นนี่ทำไมกันนอก ทำไมกันนอกเนอะอ๋อ ผู้ทำข้าวทำไม่เลย การนี้นอกจากนั้นแล้วมองเล่นไม่เวลา เธอแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเธอจะต้องพยายามมาล้างอยู่ใกล้ๆพวกเราที่ทำงาน แล้วเธอมักจะตามเราบ่อยๆว่าเหนื่อยไหมคะ ถ้าเธอไม่สนใจเธอจะทำทำไม แล้วในเมื่อเธอมาล้างใกล้ๆเรามองเล่นไหมอาการหลังของเธอ พยายามล้างที่จะรู้ ฟ้าป้อนที่เธอนุ่ง ออกจากตัวเธอบ่อยๆเพื่อต้องการให้เราเห็นจินท่วนของเธอเหน่งปะ แล้วผู้หญิงคนไหนที่จะมานั่งผิดผ้าล่ะไม่จ่ายกับนี่เรื่องจริงผมเห็นมาบ่อยๆเลย แล้วนอกจากนั้นแล้วเวลาเราจะเลิกงานเธอจะต้องมาหาเราทุกครั้ง กับคุณไม่มาหาเพราะคุณซึมแต่กับผมจะต้องมาบ่อยๆเลยมาซึ่งจะต้องตามผมบ่อยๆว่าว่าคุณแก้วเป็นอย่างไรคุณนยมพรอยู่สบายดีหรือเปล่า นี่จะต้องตามถึงคุณบ่อยๆเลย ไม่ว่าเธอไม่สนใจเหตุไหนที่เธอต้องเป็นเช่นนี้ ในเมื่อเขาแสดงอาการทุกอริยบทให้คุณเห็นและคุยกับคุณก็รักกันสิไม่จ่าย ผมรู้ว่าผมมัน <laughs> จากกี่ไม้ ไม่มีผู้หญิงคนใดดอกที่จะทะเลหาผมผมรู้อย่างนั้น ไม่ความมาก็สนใจตัวคุณต่างหาก แต่ก็ไม่กล้าบอก กับคุณกายกายกว่าก็แสดงอริยบททุกอริยบทเป็นก็ถือว่าคุณจะต้องรู้ นี่เรื่องจริง การนี้คุณนี่กลุ่มจนเกินไปถ้าคุณนอนเธอสักนิด พูดจาได้ดีๆกับทางบ้านกับเธอรับรอง ว่าเธอสามารถที่จะช่วยเราออกจากขายได้เลยไม่มีทางเอามาผมไปห้องมันไปกลับมันไม่มีทางตายแล้วแล้วไปอ่าถ้าพนันลงมือเต้นไปพูดเรา ว่ากี้ดอกแค่อยู่ในตรงนี้ ทำมาไม่ร้อยเลยมากันแล้วพูดเรา ใจเรารู้ต้องรู้จักเปบางอย่ารู้จักในจนาอย่างเดียว ไอ้เกมเล่นดีไรคำคนดีแล้วโอ้วันเกิดด้วย วันเกิดแล้วพูดดีเลยนะเออ ผมทำไปไม่ได้หรอกนะครับถึงยังไงก็ตามแต่ มันจะฆ่าผมตายมันจะทำยังไงผมก็ได้ แต่คำว่าผมจะไปตามมันไม่มีทาง ก็ไม่มีทางครับต้องลง ลงมือ ลงมือ ตายอยู่นี้แล้วมือเราไม่รอดแล้ว ฮะแก้วใครเดินมาหรอ เออ เห็นไม้แรงไหมตัดกากับ ใครอ่ะ อันเล่นลงชุ่มมิจาไอ้ยักษ์วันนี้มาแต่ว่ายุ่งฤทธิ์ปีบ้ามาในลาวใส่โอ้ยเลยตุ๊บบ้าป้าใจตัวเกิด ลุงจิกกี้เลยเดี๋ยวนะเนาะ ตุ๊บเดินมาปุ๊บ ตะกุมตะกุมเดี๋ยวนะเธอ ไอ้แรกไอ้เราคนนั้นเขาไอ้ยักษ์ กูก็บอกให้เจ้าเจ้าลงไปปฏิเลยแล้วก็เลยตุ๊บ กุมกำกุมกำเดี๋ยวนะเนาะ โอ้เลยพี่ยังเลย จับจ้อยเดี๋ยวเลยตุ๊บเลยจู่ตักตัวอี จู่ตัววาวตัวกูไง ยักษ์ เลยตุ๊บ เลยแกรีบตายตัว ก็เก่งในเป็นรูปจู่เตรียมเลยตุ๊บจ้อยเดี๋ยวได้ ไม่ไหวเลย อยากเข้าหัวใจเราเลยตุ๊บนี่ แต่แกรับมันนั่นแหละเนาะไอ้ยะโยเย่เดี๋ยวนะเนาะ ตูโยเย่เลย อยากจ้อยเราเลยตุ๊บกุมกำกุมกำดีเรา ไอ้ยะ เลยนู่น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 มาแล้วเดี๋ยวนะเนาะ ไม่ไหวเลย อยากจ้อยเดี๋ยวไอ้ยะ ไอ้ยะเลยโอ้โหจกก้าทำไอ้ยะ ไอ้โอ้อยู่ที่ไอ้เปียน อยากจ้อยเราเลยตุ๊บนี่เห็นเด็กหนูปันนั้นไหนละก้า ไม่ไหวเลย แล้วพอแล้วนั่งไม่ลงมิดกับต้องมิดมา ก็เดินทางฟังเข้ามา จึงกายจะเลย เราต้องรอตัวรอต่อ เป็นอย่างไร ไม่ไปทำอะไรกับข้าตาไหลของฉันเลย ทำไมไอ้พวกแกนี่ คิดเรื่องนี้เกินไปมั้ง ไอ้พวกลูกทาส ทำไมไม่ไปทำอะไรกับข้าบ้างเหรอ ยืนคุยอะไรกันอยู่ล่ะ รู้หรือเปล่าว่าแกมาเป็นลูกทาสมาเป็นลูกเฉลยของข้า ต้องทำอะไรกับเขาบ้างสิยืนอยู่ทำไมอ่ะ แต่เรายืนมั่งไม่ได้เด้อ นี่ลิงน้อยจะมาอยู่บ้านชู้ ที่ทำได้หนักหน้าหัวผมเล่นไม่แล้วกูทำทำ ก็อย่าลืมว่าลูกพ่อลูกเฉลยของกูนี่นะ ที่จะต้องทำทุกวัน เลวไหลไม่ได้ เกินไม่ได้แล้วมันกันแล้วไอ้ยงฤทธิ์เด้อ กับกูนี่เรียกไอ้ยงฤทธิ์เหรอ เดี๋ยวก็มึงนี่มึงไอ้เปรต มึงว่ากูไอ้ยงฤทธิ์ลูกของจักรพรรดิ บรรพงแห่งยำตะคุบประเทศ มึงจะต้องให้การเคารพเองกูนะสิ คืนมาลามาเรียกกูให้ใช่ไหม ไอ้ลูกค้า แต่จำเป็นว่าได้เราเรียกไม่ได้ หัวว่า คุยนักเลย เลยแรกนะหัวว่าก็แรกอะไรแกคนใหญ่ๆนี่แรกว่า แต่ง่ายอะไม่ว่า อย่างอย่างบู มันยังอะไรว่าแต่ว่าว่าก็ไม่ดี ก็ไม่ดีอะเจอเก่งพี่ดำลงเจอ แต่ไม่ปล่อยรูโม่งกลมเตียนอยู่ กับแป้งมาอยู่กันนั้น กูเพี้ยแค่สองกับกูแต่ละคอ ไอ้แก้วมึงกล้าเถียงเจอกับกูนะ แล้วกูจำเป็นได้ไงกูไม่กล้าว่าจู้นี่คืนนี่เราตั้งไม่ตายเรายึดมั่งไม่ได้ ไม่ได้แล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้เรื่องจริงบ้าบ้า ร้อนไอ้เปรต มึงจะอยากจะถูกเตะเหรอเตะกูตากันที่กูไม่ต่อยต่อแล้วหรือไป ไอ้แก้วกูต้องเอาละ พี่ยองไปพูดดีๆกับเขาหน่อยดิไม่ต้องจำเป็นที่จะดีกับมัน มันขี้ข้ามันจะลอยเราดิจำเป็นอะไรที่จะไปดีกับมันอ่ะ อัปรีนี่กับเราของมันพูดได้ คำว่ามึงกูคำว่าเปรต เรียกกูไอ้เถอะ แต่จำเป็นแน่เหรอกูเรียกไอ้ไอ้อะ กูเรียกกูเที่ยวมึง ไอ้เปรตเรียกกูเทียมกูเลย แต่มาได้นี่ ผมว่าพอจะกูเรียกไอ้เปรตนะ ไอ้เปรตนี่ปากมันจะแตกเลยเว้ย ว่ากูแตกกันมึงมึงแตกเข้มมาอยู่ ไม่แต่กู ไม่กลัวหรอกครับคนอืมหน่วยสู้ พี่ยงไปพูดดีๆกับเขาหน่อยเถอะค่ะคุณแก้วอย่าคิดอะไรมากเลยค่ะพี่ยงจะนิสัยอย่างนี้แหละค่ะคุณเป็นไงเหนื่อยไหมคะอย่าไปเรียกมันว่าคุณ ไม่จำเป็นต้องเรียกมันว่าคุณ เรียกมันว่าไอ้ก็พอแล้วมันเป็นลูกจะลอยแล้วนี่ แล้วเราให้เกียรติเขาบ้างไม่ได้เหรอเรื่องอะไรของคุณที่มันฉุนเฉียวไม่ตาเหรอ ไม่ยุ่งกับไม่ตาเดี๋ยวประสาทผมก็ไม่เสร็จนะบอกให้รู้ เออตามใจ อยากสิ่งก็ไว้เชื่อกัน เป็นไงแก้วสบายดีเหรอคะ ไม่ครับ คุณพรนะคะ สบายด้วย แหม ไม่ทำไมก็พูดกับมิตราอย่างนี้อะแก บอกมาจ้องแล้วนะพวก เดี๋ยวมาเจอนะน้องวันนี้ มิตรามาวันนี้เหรอคะ อะไรนะ ข้าจะมาขอเชิญพวกคุณล่ะให้ออกจากค่ายซะเลยเพื่อจะพาไปยังประเทศชาติชัยทุรินค่ะ ไปจ้า ไปสร้างปราสาทสมรสให้กับพระเจ้าสาสักหลังหนึ่งนะคะพระเจ้าสาก็จะแต่งงานกับฟ้าหญิงโสภา แกจะจุลินลูก ค่ะ ไปต่อจ้าน้อง ไปเดี๋ยวนี้เลยสิแก้วไปไหมคะ แกน้องไปทางแม่น้อง ไปด้วย ไปด้วยไง ค่ะ ไม่ได้ อย่าไปพูด พอพอกับมันแบบนี้ สมัครเรื่องอะไรของพี่มันเรื่องของน้องอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวประสาทสมรสไม่เสร็จมาบอกให้รู้ เออตามใจ ยังเกรงใจไว้วัว ไอ้เปรตวัวกับกูน่ะ เรียกกูไอ้วัวไอ้ทุนัก แต่กูรู้กว้างเนี่ยทุนักว้าวนะเดี๋ยวกูเจ็บกู เปิดว่าไอ้ทุนักนี่ไม่รู้กว้าง แต่มึงอย่าว่ามานะอย่ากูรู้เราเลย ว่าทุนักไม่ปลื้มอย่ากูรู้กว้าง เตรียมตัวนะคะที่จะพาไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว จำปือเดินเบอร์น้องมาโต้ทวนจิตจีนอยู่นี่ ให้ไปถึงใจดุรินบรรยากาศฉันจะปล่อยไปในตลาดทุกคนค่ะ ว่าเพื่อนน้องก้อยพาไปตั้งมาตั้งตุ้มรถได้กายยงดินดู ก็เราจะไปว่าอะไรก็ละแก เราเป็นลูกชักพาลูกจะเลยก็นี่ก็จะพาไปไหนก็ได้ จำเป็นนะครับมันพูดนี้ป้าบอกว่าไปเป็นนะครับ ก็เชิญเลยค่ะนำมันมามิตรอย่าไปพูดเอาพอกับมันอยู่นะเตรียมตัว ทั้งสามคนเนี่ย ไปตั้งประสาทสมรส ที่เมืองไทยดูที่ในไอ้สำเร็จแต่กูจะได้แต่งงานกับกูบ้านกูเตรียมตัวสิ ไอ้ที่ยุ่งพอเลยทอยแก้วมาเจ้าเดินทางได้มาสิ นำมามิตรา เชิญเลยนะคะคุณสยุมพร ไม่จำเป็นต้องเชิญนะครับ ผมเป็นขี้ข้าผมเป็นเฉลยคุณ ไม่จำเป็นต้องเชิญคุณจะไล่จะไปก็ได้ คุณสยุมพร อย่าคิดอะไรมากเลยค่ะคุณเข้าใจไว้ด้วยว่า มิตรานะเอ็นดูเอ็นดูคุณมาก ไม่จำเป็นต้องเอ็นดูก็ได้เกลียดฉันก็ไม่ว่า จะทำยังไงกับฉันก็ได้ไม่จำเป็น คุณพร ทำไมพรเป็นอย่างนี้เหรอ รู้หรือเปล่าว่ามิตราสงสาร สงสารไม่สงสารไม่เกี่ยว อืมใช่ ผู้ชายอะไรก็สนใจไม่จะตาย คือปันนี้นี่เรา น้องอยากจุนเที่ยวกันนะเรา ยังไงอ่ะ คือว่าน้องสายยงพ่อนั้นกายใจกับว่าแกนดักน้องที่สุดเลย เออ แก้วพี่พรรักน้องมิตราเหรอ นั่นไปเล่นกับพวกทุกวัน แกว่ามันมีใครเลยในโลกนี้เหมือนมิตรา เออแก้วจริงๆเหรอ ยกใจเหรอ เออมิตราดีใจดีใจ ออกไปได้นะกู อยากเที่ยวยิ้ม ลุกยิ้มมาได้พี่ ไปยกตะกี้ยิ้มตกตายอ่ะ เออซึ่งแกว่าเนี่ยไม่มีผู้หญิงคนใดเลยแกเออในโลกนี้เหมือนน้องมิตรา พี่พรพูดอย่างนี้จะเหรอแก้ว นั่นแหละ แล้วทำไมเวลามิตรามาพบแหม ไม่เคยพูดหวานกับมิตราแม้แต่สักครั้งสักคำเลย ไม่ใช่คือว่าระยะที่น้องมาพูดมันต่อหน้ายงติดปีเบ้าน้องนะ การนี้แกถ้าไม่ตาแดงตาตาปนันพวกยงฤทธิ์มันนี่จับพิรุธได้ ว่าน้องกับแกรักกันจึงแกพยายามตาแดงตาต่างครึ่งข้างครึ่งข้างตาแดงตาต่างว่า ปันนั้นปันนี้ ทำว่า พวกมูนาคาดกันได้ไหมนะอย่ายงฤทธิ์ตกใจ อ๋อ นั่นเหรอแก้ว นั่นแหละ ไม่จิตใจพี่พรล่ะ จิตใจส่วนลึกมันดักมึงอยู่อันตกคืนมันนอนฟันถึงมึง จริงเหรอคะ เออโลกใต้กับมึงไงมันนอนจูบตกคืน พี่พรนั่นเหรอคะ นั่นแหละ โอ้ แก้วไม่ตาดีใจดีใจ ลอยไปท่วงลาววาวเปล่า ไปหน้านี่กูอาชีพรอดเปือนนี่ เอาได้ไงรอดเด็กมานั่นนะ มิตา ค่ะ รีบนำมันพารีบนำพามันมา เรียบร้อยค่ะ พี่พร พรนะ รอมิตาด้วยค่ะ เราเดิน ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จำเป็นอะไรจะต้องมาบังคับฉันฉันจะเรื่อยฉันจะรีบมาเรื่องของฉัน ผมใส่ ไม่ดีก็ไม่ตาเลยนี่ ไม่จ่ายกับคือว่าแกพอละ ไม่ได้หากินแล้วกูอย่างนั้น เด็กไม่เชื่อก็แล้วแล้ว คือว่าปันนั้นเลยเราว่างเดินทางรวมตั้งมากับประโยคนี้พี่บ้าคุณ อันนี้แกได้ได้ได้กับมันเกียเลยพยายามกลุ้มไว้ ยายลงเห็นมันตรงใจ นั่นเหรอ นั่นแหละ ในจิตใจส่วนลึกแค่ละ แกดักคุณดีใจเวลาพวกตกคืน นั่นเหรอ เออ ว่าแกเออทุมิกาดูซึกว่าน่ารักมากผมไม่มีใครแล้วในโลกนี้รักเหมือนเธอ จริงเหรอแก นั่นแหละ โอ้ มึงสบายใจ เสือไปหน้ามากันนี้เต้านี่นะแต่กูลอกมือ เสือจะมาได้รับหัวใจ แต่เธอรู้ไหมว่าใครไม่ต้องใจ แต่ใจได้รักจะตาย ไม่ลืมเลย ว่าใจแต่ที่ปอนนะผู้รู้นะ มาตลอดกาล เมื่อข้าใจวัดกับมึงมา พระใจจังแล้วใจ ใจบ่ใจไม่ทุกที ลุงสีปนกับโยธาปาคาลีและมุงบุรีใจสุรินทร์